เหตุผลที่ได้รับเลือกสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ Magic Seed มหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิตินะครับเป็นเรื่องราวที่มีการเขียนบทมี storyline ที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้านนะครับนำมาพัฒนาความมุ่งมั่นความตั้งใจของคนที่อาจจะมีความต่างวัยต่างรุ่นกัน แต่ว่ามีแรงบันดาลใจในการอยากจะกลับมาพลิกฟื้นพัฒนาพื้นที่ชนบทนะครับให้มีความน่าอยู่มีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวอย่างไร เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันเป็นมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ความรู้สึกแรกเลยประทับใจมากที่ชาวบุรีรัมย์หลายภาคส่วนมาก ทั้งปราชญ์ชาวบ้าน ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ รวมทั้งผู้ประกอบการในพื้นที่หน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันในการที่ผลักดันนะครับการผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราได้เห็นความตั้งใจอย่างแท้จริง ในการที่จะยกเอาเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะขึ้นมาเป็นพลังในการขับเคลื่อนจังหวัดเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอันหนึ่งนะที่เห็นจากการที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็มาสนับสนุนการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะซึ่งนะจะเป็นเรื่องที่อาจจะเรียกได้ว่าสร้างจุดขายและก็จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์และสามารถแสดงให้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดบุรีรัมย์ในอีกหนึ่งมิติได้ครับ ในฐานะที่เป็นกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับเราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองมาดูสื่อที่เรียกว่าเป็นสื่อที่มีเนื้อหาดีๆแฝงเกร็ดแนวคิดนะครับแล้วก็เป็นสื่อที่ผมมั่นใจเลยว่ามีความสนุกสนานทำให้ทุกคนเนี่ยนะอยากจะติดตามไปด้วยพร้อมๆกันนะคือได้ดูได้อ่านจากพล็อตเรื่องนะ storyline แล้วเนี่ยก็เลยบอกได้เลยว่าการเขียนเนี่ยมีความลึกซึ้งมากคุณสมบัติที่เด่นๆของชุมชนรวมกับวิถีของธรรมชาติเนี่ยมาผูกเรียงเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจและน่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบครับ